สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ พี่ก็อยู่ที่ รัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 เดือนเมษายน 2020 ค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ยังระบาดอยู่นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆนะคะ ที่ส่งความห่วงใยกันมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่อเมริกานั้นก็มีการระบาดอย่างหนักนะคะ อันดับหนึ่งที่อเมริกาก็จะเป็นที่ รัฐนิวยอร์กนั่นเองค่ะ ตอนนี้ มี ผู้เสียชีวิต 7,000 กว่าคนนะคะ คนที่ติดเชื้อ ก็ 160,000 กว่าคนค่ะ ส่วนรัฐที่ผู้อยู่นะคะมีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 9,600 นะคะ แล้วก็เสียชีวิตแล้ว 400 กว่าคนนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ยังสุขภาพดีนะคะ ไม่ได้เจ็บป่วย ไม่ได้มีไข้มีไอแต่อย่างใด เหตุผลที่ทำไมคนอเมริกาถึงติดเชื้อกันเยอะนะคะ ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ว่า ยังมีหลายคนที่ไม่ค่อยใส่หน้ากากนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราไปซื้อของเนี่ย เราจะเจอ หลายๆคนที่ยังไม่ใส่หน้ากาก เขาจะมีป้ายติด นะคะ ให้ ยืนเวลาจ่ายเงินเนี่ย จะต้องห่างกัน 6 ฟุต เป็นอย่างต่ำนะคะ มีจุดให้เดิน แล้วก็ตามห้างใหญ่ๆ ก็จะมี การจำกัดจำนวนคนเข้าห้างด้วยนะคะ ไม่ให้แออัดกันจนเกินไป ตามในเมืองเนี่ยจะมีป้ายที่เขียนว่า stay home,save lives นะคะ ก็คือเขารณรงค์ให้อยู่บ้านเพื่อเป็นการ ที่จะ ช่วย ไม่ให้แพร่เชื้อ นะคะ ตอนนี้ทางรัฐบาลก็ รณรงค์ให้คนนั้นสวมหน้ากากกันมากขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มมีคนอเมริกันใส่หน้ากาก ไปเดินช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ ร้านอาหารในอเมริกานะคะ ก็ เรียกได้ว่า ไม่มีคนไปนั่งแล้วนะคะ เขาปิด เป็นการ ชั่วคราวนะคะ แต่ว่าจะเปิดเฉพาะ การ drive thru แล้วก็ สั่งซื้ออาหารกลับบ้านเท่านั้นเองค่ะ ส่วนร้านพวกช้อปปิ้งต่างๆที่ไม่จำเป็นที่ไม่ใช่ห้างขายอาหารนะคะ ก็ สามารถที่จะสั่งได้ทางเว็บไซต์เท่านั้นนะคะ ไม่เปิดให้คนเข้าไปช้อปปิ้งเหมือนเดิมค่ะ เรียกได้ว่าเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าย่ำแย่เลยทีเดียวค่ะ ก็หวังว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อยากฝากถึงทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ เราคิดว่าเราจะผ่าน สถานการณ์เลวร้ายนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ